สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ครับบ่าวหน่องได้คุยกันกับเจ๊ฝั่งลาวครับผม งวดที่แล้วครับ เพิ่นได้ 200,000 ครับ 962 962 เพิ่นได้ 200,000 หลายคนก็อาจจะลืมเลขของเพิ่นไป แต่คนเพิ่นที่เพิ่นซื้อเพิ่นบ่ลืมครับ เพิ่นบ่ได้ให้เลขบ่าวหน่องมาสองสามงวดเนาะ แล้วเพิ่นก็มาให้ครั้งล่าสุดก็คืองวดวันที่ 1 ตุลา 67 เพิ่นว่าเพิ่นข้ามมาทำบุญ แล้วก็มาจุดธูปขอโชคปู่ ไอ้ปู่พญานาคเนาะ เลขธูปของเพิ่นมื้อนั้นเด้อ 978 กับ 039 ถ้าผู้ใดจำได้ แล้วก็เลขให้ต่องวดเพิ่น เพิ่นให้ไว้ก็คือ 692 209 แล้วก็ 206 เพิ่นก็ซื้อเลขชุดนี้แบบหกกลับ เพิ่นซื้อบ่หลาย เพิ่นว่า แต่ว่าถ้ามันออกตรงงวดนั่นบ่ เพิ่นสิได้หลาย เพิ่นสิได้เกือบล้านพู้นละ แต่ว่ามันมาออกบ่ตรงงวด เพิ่นว่า เพิ่นซื้องวดวันที่ 1 ตุลานั่น เพิ่นอัดไว้ตัวละ 500 ตัวละ 1,000 เพิ่นว่าเด้ แต่ว่ามันบ่ออก บัดนี้งวดวันที่ 16 ตุลา เพิ่นก็เลยซื้อตัวเก่านี่ล่ะ ซื้อเลขชุดเก่านี่ล่ะ แต่ว่าซื้อบ่หลาย ซื้อตัวละ 300 ซื้อตัวละ 300 ซื้อตัวละ 200 เพราะว่าเพิ่นลองซื้อเบิ่งเผื่อมันออก มันก็ออกอีหลีครับผม แต่ว่าออกมาออกย้อนหลังก็คือ 962 ได้เต็มๆครับ สามตัว เพิ่นบ่ค่อยทิ้งเลขตัวเก่าเพิ่นครับ สมมุติเพิ่นซื้องวดนี้บ่ออก มันก็เว้นกันแค่งวดเดียว งวด 1 ตุลาบ่ออก มันก็นำมาออกงวดวันที่ 16 ตุลา เพิ่นก็ได้โชคครับ 962 เพิ่นบอกว่างวดนี้ เพิ่นบ่ได้ไปจุดธูปไส และเพิ่นก็บ่ได้ไปขอไส แต่ว่าเพิ่นสินำเลขตัวเก่าของงวดวันที่ 16 ตุลา แล้วก็เอามาซื้องวดวันที่ 1 พฤศจิกา เพิ่นบอกจั่งซี้ ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองเบิ่ง ลองซื้อของเพิ่นติดไว้ บ่าวหน่องฮู้ครับว่าคลิปของเพิ่นนี่ บ่าวหน่องลงไปนี่ คนบ่ค่อยเบิ่ง คนบ่ค่อยฟัง แล้วก็สิบ่ได้โชค แต่เป็นหยังบ่าวหน่องจั่งได้ เอามาเว้าอีก ก็เพราะว่ามีคนถืกเลขกับเพิ่นครับ หลายคนครับ ถามมาว่าเลขเจ๊ฝั่งลาว เลขฝั่งลาวมื้อใดสิมา มื้อใดสิมา นี่โค้งสุดท้ายแล้ว บ่าวหน่องก็เลยได้ทักไปหาเพิ่น เพิ่นก็เลยได้มาเว้าสู่ฟัง ตอนแรกว่าเพิ่นสิบ่ให้แล้วได้งวดนี้ เพิ่นสิบ่ให้แล้วงวดนี้ บ่าวหน่องก็เลยทักไปบอกเพิ่น ทักไปหาเพิ่น เพิ่นก็เลยได้บอกว่า เพิ่นสิซื้อเลขของงวดวันที่ 16 ตุลา เอามาซื้อวันที่ 1 พฤศจิ แต่ว่าเพิ่นมีเพิ่มมาให้อีกหางหนึ่ง เพิ่นสิซื้อเด้อครับเด้อ เลขงวดนี้เพิ่นสิซื้อก็คือ 970 อันนี้เพิ่มจากงวดก่อน 970 209 แล้วก็ 206 แล้วก็เลขธูปที่เพิ่นจุดไว้งวดก่อนก็คือ 978 กับ 039 เป็นหยังเลขธูปคือสิมีสองโต เพราะว่าเพิ่นจุดมื้อนั้นสองดอกครับ ดอกหนึ่ง 978 อีกดอกหนึ่ง 039 ลองเบิ่ง แล้วก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 เลขฝั่งลาวครับ บ่แน่ครับ มันอาจสิออกย้อนหลังคืองวดที่ผ่านมาก็ได้ ลองเบิ่งครับ ก็เหมือนกับเลขพี่สมที่ให้บ่าวหน่องจุดธูปขอตาไค จำได้บ่ งวดวันที่ 1 ตุลา งวดวันที่ 1 ตุลา พี่สมให้บ่าวหน่องจุดธูปตาไคได้ 962 โอ้ย ได้ 962 พี่สมเพิ่นก็ซื้อ เพิ่นซื้อทั้งเลขธูปใหม่แล้วก็เลขธูปเก่า เพิ่นก็ถืกคือกันครับ เพิ่นก็ถืกสามโตคือกัน พี่สม แต่ว่ามันบ่ตรงงวด เพิ่นก็เลยซื้อถืกบ่หลาย สังเกตเบิ่งครับ งวดวันที่ 1 ตุลา เลข 962 269 หรือหยังล่ะ ภายใน 962 นี่ หลายแฮง หลายคนนำ และเพิ่นก็ถืก เพราะว่าหยัง เพิ่นตามครับ เพิ่นตามเลข บางคนซื้อเลขงวดนี้บ่ออก แล้วก็เซาซื้อ พอมันมาออกก็มาเสียดายนำก้น สิมาเสียดายตามหลัง มีเยอะแยะครับผม บ่าวหน่องคนหนึ่งเด้อ ที่เป็นคนตามเลขค่อนข้างจะหลายงวด เช่น 69 ที่บ่าวหน่องบ่ค่อยได้เว้าลงคลิปคือเลข 69 เพราะว่า <laughs> มันบ่ออก แต่ว่าบ่าวหน่องซื้อทุกงวดครับ เลข 69 ซื้อทุกงวด แต่ยังไม่ออก มันก็ไปกอดกันอยู่กับพ่วงใส่กับตัวอื่น คันออก 269 บ่าวหน่องก็สิได้หลาย เพราะว่าหยัง เพราะว่าบ่าวหน่องซื้อแต่เลข 69 ครับ บ่าวหน่องตาม สังเกตเบิ่งบ่ จักงวดแล้วที่บ่าวหน่องเว้าคำว่าเลข 69 มาตั้งแต่หลายๆ งวดมา สินำจนมันกว่าสิออกว่าซั่น งวดนี้บ่าวหน่องก็ซื้ออีก 69 96 ซื้อไว้แล้ว ซื้อไว้แล้ว แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิกอดตัวใดมาอีกบ่ บ่าวหน่องก็ยังบ่ฮู้คือกัน แต่ก็บ่แน่ เอา ซื้อไป ซื้อติดๆ ไป 967 ก็ได้เนาะ <laughs> มันบ่ออกจักเทื่อแหม มันมักกอดดีแท้ใด กอดคู่กันมากับเลขตัวอื่นพ่วงกันมา มันบ่ยอมออกเลขสองตัว 69 ให้บ่าวหน่องจักเทื่อ มื้อใดมันสิออกบุบาดนี้ โอ้ย ออกให้แหน่ พอได้เป็นกำลังใจให้อันบ่าวหน่องแหน่ <laughs> บ่ออกจักเทื่อ เอา เลขฝั่งลาวนะครับเด้อ 790 209 แล้วก็ 206 นี่คือเลขหลักของเพิ่น ที่เพิ่นสิซื้อหลักๆ ก็คือสามชุดนี่ แต่เลขธูปนี่คือเลขตัวรองเพิ่นนะครับเด้อ เลขเก่าเลขธูปเพิ่นก็คือ 978 039 นี่คือเลขรองครับ คำว่าเลขรองของเพิ่นนี่ ถ้าเพิ่นซื้อตามตรงงวดนี่ เพิ่นซื้อบ่น้อยครับ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนเล่นคนหนึ่ง คนซื้อคนหนึ่ง มื้อวานเพิ่นก็ถืกครับ ถืกของบ้านเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นถืก 77 แล้วก็ 15 มีหนำซ้ำ ถูกเลขชุดอีกสี่ตัว นี่คือคนเพิ่นเล่นครับ คนเพิ่นเล่น ก็คือว่าแหละเนาะ คันคนเล่นก็ถืกก็ถืกหลาย คันเสียก็เสียหลาย เป็นเรื่องปกติครับ ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขฝั่งลาวครับ งวดนี้มาแน่นอน คืองวดหว่างหั้น คันบ่มา สมมุติงวดวันที่ 1 พฤศจิบ่มา เพิ่นก็สิไปซื้องวดวันที่ 16 พฤศจิ เพิ่นก็สิซื้ออยู่จั่งซี้ล่ะ เพิ่นสินำของเพิ่นอยู่จั่งซี้ นำของเพิ่นอยู่จั่งซี้ ก็ลองเบิ่งครับ ลองพิจารณาเบิ่ง เลขเจ้าของก็อย่าเพิ่งถิ่มครับ ให้ซื้อไว้ คือเลขฝั่งลาวนี่ล่ะ เพิ่นบ่เคยถิ่มเลขเจ้าของจักเทื่อ งวดนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน มารับโชคไปนำกันครับ 790 209 206 978 แล้วก็ 039 ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ